เรียนท่านประธาน กับผมในนามของชมรมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอนุบาลสาธิต เดิมวันประสานใจมีวัตถุประสงค์ สี่ ประการคือ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้แสดงออกซึ่งความสามารถในรูปแบบต่างๆ อันเป็นการส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา สอง เพื่อเป็นการแสดงผลงานของนักเรียนและครู สาม เพื่อเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง บุคลากรของโรงเรียน คณาจารย์ของมหาวิทยาลัย และผู้อุปการะคุณของโรงเรียน สี่ เพื่อระดมทุนหารายได้สมทบกองทุนของชมรมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอนุบาลสาธิต เพื่อสำหรับใช้ในการพัฒนาการเรียนการสอนของโรงเรียน
ท่านผู้อำนวยการ ท่านประธานชมรมผู้ปกครอง แขกผู้มีเกียรติ คณาจารย์ และนักเรียนโรงเรียนอนุบาลสาธิตที่รักทุกคน ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติ และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ทางโรงเรียนและชมรมผู้ปกครอง และครูโรงเรียนอนุบาลสาธิต ได้เชิญมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานวันประสานใจ ครั้งที่ สิบห้า ในวันนี้
เรียนท่านประธาน สำหรับในปีนี้ ได้เพิ่ม มอบวุฒิบัตรให้แก่นักเรียนที่จบชั้นอนุบาลสามด้วย เพราะฉะนั้นก็เพื่อนักเรียนจะได้เก็บประวัติได้เก็บภาพสำหรับ หนูน้อยเล็กๆ ก็เลย ในปีนี้ได้เพิ่มการมอบวุฒิบัตรสำหรับ นักเรียนที่จบชั้นอนุบาลสามด้วยครับ